สบายดีเนาะวันนี้ม่าหนองป่าคือเก่า บ่ได้ไปไสช่วงนี้บ่ได้ไปกับโซพนาช่วงนี้มีแต่ม่าหนองเพราะว่าสิไปยามเพื่อนโซพนาก็ยังดนอยู่ เพื่อนแล้วพุ่นว่าสิไปถ่ายมันก็บ่ให้ถ่ายเนาะ มีแต่ว่ามาอยู่หนองปลานี่ย้ายอาชีพใหม่แหละบ่ได้ไปถ่ายเอ่อเบื้องหลังคอนเสิร์ตอะมีแต่มาเฮ็ด กับปลาเดี๋ยวนี้อยู่เฮือนเมีย ว่าเฮาเอาเมียก็บ่ได้จัดงานหยังหรอกเฮาช่วงโควิดนี่เฮามา ถ่ายเบิ่งปลานี่ มาเอาปลาลูกปลายี่สก แม่นปลาซิวนี่แม่นสิได้ไปอ้อเนาะสิไปอ้ออยู่ พุ่นแหละอยู่ใน บ้านว่าสิเอิ้นจุน่ะกินคือสิบ่ได้เอิ้นกันแหละว่าอยู่คนละ ที่คนละแดน ภาพบรรยากาศหนองปลา เบื้องนั้นแม่นปลายสอน ว่ามีหลายมันมีในหนองมันมีปลาปาก ปลาปากปลากินหญ้าปลายี่สก อ่าเพาะพันธุ์เองเนาะมันนี่ในหนอง อยู่ทางเขาบ้านม่วง โยนเก็บปลาซิวออกไปอ้อ เพราะมันติดมา จังสิไทยเบิ่งเนาะว่าเขามาหลายอีกบันไดบันไดเป็นเที่ยวเป็นเที่ยวนี้ประมาณหม้องยี่สิบกว่าโลแล้วในทาง นี่ปลาซิว ขนาดถุงยางหนึ่งหอยได้อยู่สองโลประมาณหม้องสองโล อ๋อกินไปแล้ว ดูปลาซิว เอาปลายี่สกพอเก็บขัดออกเอาปลาซิวออกมา ขัดปลาซิวออกคือปลายสอนอยู่เบื้องบนเนาะ
โอ้ยาก
จะได้เก็บยาก โอ้เนาะเก็บยากอีก เนี่ยท่านอ๋อจะสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะก็ อ๋อกิน เฮ็ดอ๋อ แต่ละมื้อนี่มีแต่มานี่แหละบ่ได้ไปไสล่ะก็มื้อแลงก็สิไปแวะโซฟานาอยู่ก็บ่ได้เข้าไป มื้อมื้อใดสิไปถ่ายเรือนให้เบิ่งเนาะไปถ่ายเรือนเพิ่นให้เบิ่ง เรายังอยู่กับน้องคือเก่าอยู่ บรรยากาศมื้อนี้ก็ ฟ้าครึ้มบ่แดดบ่หยังเย็นสบาย มาแต่ละเทื่อมันแดด แดดแห้งร้อนแห้งอีหลีจนเอาคันจอกติดไว้ได้โดด บ่ได้สู่ทายมาแต่ละเทื่อเดี๋ยวสิเริ่มทายไปเลยเดี๋ยว อาหารการกินยังสิทายเบิ่งนำเนาะ แหมยังมีติดมาอยู่ปลายี่สบ นี่คือลูกปลายี่สบ เอาลงไปนะ นี่ทาเบิ่งนะว่าสิได้มาส่ำใด
ตัวนี้แหละ
เบิดแล้วบ่
ปลาซิวลาย นี่คือปลาหางอยู่
เก็บเลยวะ
เนี่ย แม่ตอนนี้
เฮ้ย
นี่คือปลาหางอยู่ ปลาซิวเลย
ใส่ เอาขึ้นมาเบิ่งปลายี่สบ เอาปงลงตี
มีปลาซิวลาย
อ่ะปล่อยมันสิตายปลาซิวไร มันมาปนกันมันเข้ามาน้ำของแล้วมันมาน้ำอันนั้นน้ำในถุงน้ำ
ปลาโลแก้มเนาะ ไปเจ็บเจ็บ
โอ้ยแก้มเราอะ
โม สามโล
นะนี่เนาะปลาซิวเขาได้ ขนาดมือแดงได้เซฟ <laughs> เออในเรื่องเห็ดแล้วเซฟ <laughs> มันโล่นะนี่ เออขนาด ปลาซิวลายดีติดมากับปลายีสบหายังตั้งจักจูบอยู่เนาะมันบ่ทันแล้วง่ายไอ้น้ำมันลงกว่านี้คือทะเลนี่แม่น จูบบ่ได้ปลาใต้โดดถ้ามันแดดออกกว่านี้นี่แค่นี้แต่มันบ่แดดปานใดฝนตกเมื่อคืนนี่ นี่เป็นว่าประมาณหม่องสิบโมงแหละ นี่เราน้ำคลองมันมีประจำเลย ไหลประจำ
นี่แล้วเอาเอาคิว นี่ นี่จ้ะ อยู่ทางไหน
มันก็ยังจูบจักแต่ตอนสอนแต่สิไทยเบิ่งไมค์ขึ้นอีกเทื่อนึง
เอ้ามันดักเออตัวดักยันเด้อวะ
ไม่ยังดอกเรื่องดังวะ <laughs> นี่เนาะ ยังถ่ายอีกส่วนหนึ่งนี่อีกปานิดมันทางเสียทางอีกปานิดมันสอนเอาอยู่ตัวเบื้องพุ่น สอนเอาอยู่พุ่น
เออกุ้งนี่
นี่มัน
นี่ตรง
มีลูกปลาคอติดมานับวะ เอ้ยตีให้ได้เบิ่ง ก็เห็นลูกปลาคอยังไงนี่ นี่ โอ้ลูกปลาคอกับตุยเป็นตุย ขนาด โอ้ลูกปลาคอ
มีครบ
มันกินอ่าปลาหน่อยได้
สูง
กินลูกปลาอื่นนะมันโตใหญ่ มันขัด
ใช่เหรอ นี่ปลาดุกเลย
ตัก น้อยตักปลายีซบขึ้นมาเบิ่งเบิ่ง คือปลากินหญ้าแต่ปลายีซบลองตักลงพื้นๆขึ้นมาเบิ่งสิลายซั่น ตักสิได้ได้เด้อเด้อ หันจากเป็นตากล่องมากลายเป็นพ่อพ่อขาวเก็บปลาหน่อย <laughs>
โอ้
ปลายี่สกขนาด
ปลาซิวอยู่ลุ่มก็มี รู้เรื่องบ่
เอาลงเอาลง
นี่
ถ้าดูเก็บก็เก็บ
บ่บ่ลง
เนาะบรรยากาศขาสอนอีกบาทหนึงจังคือเอาปลาอะไรนี่เนาะน้องปลาแม่นจูบอยู่เบื้องนั้นเอารถตอกๆจูบทางนี้เก็บปลาให้น้ำลงแม่นเขาเก็บเนาะบางน้องนี่ก็มีหอยบางน้องก็บ่มีหอยหอยเซอรี่หลายดีผู้มากินนี่ก็สุดยอดตัวแดนี่เต็มมันตัวแดหอยเซอรี่นี่เต็มกระสอบในน้องหนึ่งนี่คือน้องนี่มันบ่มีดินทรายมันหลายมันก็บ่มีหอยเซอรี่เพราะว่าทั้งหลังเขาก็ใส่จักตอกตอกโปมโปมด้นเติบไม่จังลงไอ้สันนี่เพราะว่าเขาน้ำมันหลายมันก็สอนบ่ได้อ่าช่วงนี้อากาศก็ดีแน่มันเย็นวันนี้คือช่วงนี้มันก็ปลาก็หลายเนาะปลาน้ำปลาน้ำคลองก็หลายนี่แม่นห่อจูบปลาหน่อยออกออกมาขายเนาะขายเป็นโลให้เขานี่คือทางขางนี่แม่นหน้าเนาะบรรยากาศดีเงียบสงบนี่น้ำมันก็ได้ค่อยๆลงนี่แม่นสอนขึ้นมาเนาะเดี๋ยวลงไปตักเอาไปใส่รถโอ้มันเต็มอยู่พุ่น
นี่บ่
หอย
เป็นไง
โอ้ยใหญ่หลายหอยเห็นหอยแล้วเปิดได้ได้อยู่ว่าเม็ด
ตอนปาก
สิบ่ใส่แยงไว้ว่ามันสิบ่เหงาบ่
ไม่หยัง
ปลานี่แหละ
เป็นหยัง
อย่ามันเหงา
มันมีหมูแต่ว่าแยงใส่ว่างเอาใส่แยงไว้ซะ
นี่น้องปลา
มันจะโดดนะป่า
มันสิออกวะโดดคือปลากินหญ้าเนาะ
ไปล้างก่อนนะจะไปไปล้างก่อน
เอาไปล้างก่อนล้างลงปลากินหญ้า
เป็นไงมันกระโดดไปก็
เนาะสอนอีรอบนี้คือสิบ่ได้หลาย <laughs> ปลาบ่ฟูบ่อยู่ห่ะ
ฮะ
ปลาบ่ฟูบ่
ว่าสิเป็นคนดังไอ้เนี่ยนักสอนป่า
ใส่หน่อยไม่ส่งอยู่เทิงรถผู้นั่งโกอยู่เว้ยหมอน่ะ
นักสอนป่าเขาดังแล้วบัดนี้ อยู่นี่ไว้รอกูหมู่บ่ไว้เสียหำดอก
โอ้ปลา ขนาดร้ายขนาด อ่า
เอกตา ครับ
ปลาซิวก็ได้หลายอยู่ นี่สิประมาณมอง ได้เนาะสามโลบ่ฮอดสามสองโลตัดปลาซิวออก
บ่แล้ว
นี่มันเก็บปลาเนาะสิแยงแล้วยังสิไปเอาปลานี่อีกบาทนึง บ่ได้ใส่สวิงหน่อยวะ จะน้อยปลาดุกเลยอีกเด้อสิออกมาเอาอีก
เล่าก่อนเดี๋ยวปลาดุกก่อน จะเลี้ยงน้ำล้างก่อน
ปลานิลเด้ ปลานิลเอาน้ำล้างเหรอ
เอาเรามา เก็บปลาตัวนี้ต่อ เก็บตัวนี้ก่อน อยาก
เออปลาปลาน่ะสิฮัดซ้ำสองคนก็ได้แหละจงไปคนหนึ่งให้บักน้อยฮัดก็บักน้อยก็ได้บักน้อยขึ้นไปเอา เนาะคือ สอนปลา ลูกปลาขึ้นไปขาย แล้วเทื่อแม่นสอนลูกปลาขึ้นไปขายปลาใหญ่ก็แม่นปลาดุกเอาขายกันปลาดุกตัวใหญ่
ก่อนเมื่อไหร่วันนี้นี่จะมานี่จะมา
ไปจะได้มันตายวะ ว่าแต่มันตาย
ตามนี่ เอาเอาบ่เว้นเนาะ ครับครับ
<laughs> นี่มันอ่าน้องปลานิลที่สอนไว้ปลานิลมันอยู่นอกน้อง มันลอยมาเป็นคืนเป็นคืนนี่ มันอยู่จุบนะ
ได้ของอยู่ตรงนี้
เจ้าหน้าเฮานะเขาเดินหน่อยเด้อเอาไปนี่
ยืนเบิ่งอยู่บ่ อ่าเด่มก็ซักก่อน
ส่วน
จังนี่
ลองย่อคือเบิ่งหน่อยหลายๆปานใดเอาใส่ย่อวัดทงฮะแม่นะโอ้โหขนาดนอกปลาซิว
ทำนี่ท่านได้เบิร์ดได้ขนาดนี้
คน ยังยังหลายอยู่เนาะเออ <laughs> ยังยังทันเวิร์ดเนาะขนาดนี้เนาะ
ลาย
<laughs>
เอาเบอร์กินเลย เบอร์
โอ้มาแล้ว
โอ้
โอ้ตัวใหญ่ก็มีพอดีปีกก็มีเอาขึ้นไปเลยเปิดแล้วบ่โอ๊กซี่เอาทองลงก่อนกระดาษยังเปิด
โอ้โหเอฟตาดีเด้ออ่า
นอนยังเป็นแยงเดือเฟือ
หมดแล้วนั่งกิน โอ้เอาไปอย่างนี้ ตื่นขึ้นมาก็เต้นเลย
นี่อึ๊บมันเดินในทางนี่ก็สิได้ได้มันทันได้แย่กันทางนี่ใส่เทือนึงได้ประมาณหม่องหกเจ็ดสิบโลของเราเมื่อมีประมาณนี่เศร้าเอาโลนะเอาขึ้นมาเศร้าปลายโลปานยี่สกนี่ก็สิถือประมาณหม่องสี่สิบโลนี่
เอาบ้านเว้ย
สี่สิบห้าสิบโล
สิบห้า
สามสิบเบิ้ลหันร่วมจังโลเมตรกาวะในหันเนี่ยไหนอ่ะหกสิบโล บ่จัก ปลาซิว โอ้เอามาวันนี้เศร้า ห้าสิบเลยนี่
โอ้หนักจริง
บรรยากาศดีดีน้ำเสือมีปิงแน่เนี่ยนนดนจะเช่นปิงติดมานำนอนแน่อันนี้ในป่า
แล้วปนีฮาโล มาสิ สิบโลกะอีเสีย
หกสิบโลประมาณหกสิบโล
โนดอู้